ขนส่งโซเดียมแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋า นั่นมันถ้วยมาม่าหรือกระทะทองแดงวะนั่น กินกันทั้งหมู่บ้านนี่ยมบาลยืนยิ้มแฉ่งรอแล้ว
だからね好きになればなれば戻れないならばならば戻らない回り離れ回り下がれ夢を描いてくるりんくるりんくるりんぱくるりんくるりんくるりんぱどうよ何よ恋せよみんな。
เอาหลีกหน่อยหลีกหน่อยหลีกทางให้รถบรรทุกหน่อยจ้า ลักษณะพี่น่าจะเคยเป็นมอไซค์มาก่อนปะถ่วยน้อง ตอนนี้พี่กลับตัวกลับใจแล้ว ถึงจะอยู่ในขนาดบ้อมแบ้วแล้วไงอะใครแคร์เอาที่แน่ๆก็ตำรวจทางหลวงนะครับพี่ เอาชิบหายแล้วพี่ลืมคิดถึงข้อนั้น ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละครับ ว่าไอ้ปุ่มวนกลับเนี่ย มันเอาไว้สลับสิ่งที่เราถ่าย มันไม่ได้เอาไว้สลับกล้องหน้าให้กูเบื่อ เขาเรียกถ่ายรูปแบบมืออาชีพ ชีสให้ถูกมุมฟุ้งไปเจ๊หงเลยกู ดูสภาพกู เอออาตีเอ้ยมึงดูซิพนักงานคนไหนย่างเป็ดมึงจะเก็บรายละเอียดแบบ two-tone หรือไงเนี่ยมึงใช้ได้เลยเนี่ยฝีมือ กระเป๋าใบนี้ไม่รู้เป็นของใคร แต่ได้ออกในเดอะโกสแน่เลยมึง ซึ่งมันต้องมีสิ่งที่ตรวจจับไม่ได้สิงสถิตอยู่ในนั้นแน่นอน หากใครอ่านไม่ออกจะบอกให้รู้ มันเขียนว่าหยุดหนึ่งวันเจ้าของร้านกลัวผีกูว่ามันต้องมี something อะไรสักอย่างกับกระเป๋าใบเมื่อกี้แน่เบยอะ โอ้ยหนาวไว้หนาวหนาวปลาเปรียวหัวใจอันนั้นอะไรนะคนหรือห่อหมกวะนั่นลองเอาเชือกพันแล้วเอาไปนึ่งดูเห็นกูเป็นห่อหมกซะละมึง นี่มึงดูอุปกรณ์ของดีที่มีแบรนด์ ร้อนแรงแบบดุดันไม่เกรงใจใครเป็นยังไง แค่โลโก้ขึ้นนี่ก็หนาวแล้วโอ้ขนลุกที่ได้ของใหม่ ไม่กูหนาวแอร์ไม่ไหวแล้วไปลดให้กูหน่อยอุ้ยไอ้หอย กูคิดว่าตื่นเต้นที่ได้ของใหม่มึงกลับมาดูของที่กูใช้นี่โลโก้ Android ขึ้นแล้วเนี่ยสวยวะว่าแต่มึงใช้ vivo รุ่นอะไรเนี่ยอ๋อกูใช้ iPhone มึงจะบ้ากระมังปูมาตั้งนาน เอาละจังหวะนี้โดดเลย
เชฟ
โดดแล้วจะโดด
เชฟค่อยๆไป
โดดโดดทำไมอ่ะทำไมมันไปชิวจังวะ เอาละก่อนจะลืมออกสตาร์ทไฟแดงนะคะทุกคันพร้อมรถยนต์พร้อมจักรยานพร้อมมาไงเด็กโบกรถโตเกียวดริฟต์
ฮะ เฮ้ย อ่ะแอมอาโตเกียวไส้หวานคนมาเป็นกิโลหมูหยองมีพริกเผามีพิเศษนี่ยาวเป็นกิโลโตเกียวยกล้อ
นะ โอ้ โตเกียวบ้าอะไรโตเกียวยกล้อเขามีแต่โอเลี้ยง แม่ซวยวันไหนไม่ซวยกูดูฝนก็จะตกที่ตบน้ำฝนกูก็หักแม่รักเลยครับท่านเทพเจ้าเอาเลยครับกูพูดประชดนะ นวัตกรรมใหม่มันคุยกันผ่านรูปอีกสักพักก็อัปเกรดไปคุยผ่านทูบแล้วล่ะ อืมไอ้นั่นก็กางร่มอีกคนก็เปียกขากางเกงอันนั้นแม้แต่ร่มเองมันยังไม่ให้ความร่วมมือคือถ้ามันไม่ไหวก็พอไหมล่ะมึงสภาพ พอเอาสติกเกอร์มือใหม่หัดขับแปะตูดทุกคนก็ลูดไปอยู่นู้นหมดเลยจะห่างทำไมขนาดนั้น อืม ไอ้เข็มขัดนะมึงก็รัดไว้นะเพื่อความปลอดภัยแต่เอามาเสียบไว้ทางกูต้องให้ดูแล แล้วเกียร์มึงก็ค้างไว้ ไอ้ที่ปัดน้ำฝนมึงก็เปิด แล้วมึงก็ไม่เบิกเนตรกระจกมองข้าง งานเข้าแล้วไหมล่ะกู นี่กูจะถึงจุดหมายไหมกูถามจริงเออ เก็บข้าวเก็บของ ไม่อยากนอนแล้วโรงเรียนกลับบ้านเบื่อหน้าจานว่ะโอ้ยเตียงนะของรัฐนะลูกรัฐหรือเอกชนก็ขนหมดละ
ไอ้หนุ่มเอ้ย
ครับ
barrier มันก็มีตรงกลางนิดเดียว มึงเลี้ยวเข้าไปเสียบยังไงวะนั่น
มันอยู่ในการคำนวณไว้แล้วครับเดี๋ยวปรับให้หยอดเหรียญสิบได้อีกนิดเราเอาไอ้ทิศนี่ไปตั้งไว้หน้าโลตัส
ทีนี้ก็รับทรัพย์กระจายเมื่อคนไปออกกำลังกายแล้วพาลูกหลานไปหยอดเหรียญโยกมันจะบ้าเหรอ
แม่ห่วงมือถือนะหนูไม่ว่าแต่อย่าเพิ่งหันมาตอนหนูลงแรงกำลังแข่งฝึกแบบอีสปอร์ต เฮ้ยทางนั้นหยอดมาแล้วมึงเข้าเข้าเข้าเอาเอาเอาแม่แม่แม่อย่าเพิ่งโยกได้โปรดคุยต่ออีกสักสามสิบนาทีได้โอ้โหเซ็งเลย
จอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วนี่อะไรอ่ะนี่อะไรวะเนี่ย
ฮะ รถบรรทุกครับ
รถอะไรนะ
นะรถบรรทุกเหมือนกันครับพี่รถรถบรรทุก
หุบปากไปเลยเตี้ย เบรกอีจอดในที่สาธารณะลงไปเซเว่น
ป้าเดียวเดี๋ยวก็มาตำรวจไม่ว่าอะไรหรอกเด้อจะไปไหนล่ะพ่อน้อมมานี่ดี
เอ้ยเยอะ โอ้โหตั้งนานก็ไม่เห็น
ใบสั่งแจ็คพอตเหลือเกิน
หล่อแบบดุดันไม่เกรงใจใคร ลุงไม่ได้ใส่เกงในเพราะจะได้โชว์กล้ามตูด ปะชู
โอ้โห
ดูไม่ใช่หนูหล่อเหลือเกินมันจบแล้วโจนาธานโจสตาร์
ก่อนหน้านี้นี่ลุงจะโดนมากี่หลุมมานะมี moonwalk ด้วยนะเออ
เยิบ เยิบเยิบ
เออมึงช่วยกูคิดสิกูควรจะเปลี่ยนช่างหรือเปลี่ยนแอร์แล้วกูจะเสียบยังไง เนี่ยเออเนื้อขนาดกูยังแกะไม่เสร็จอ่ะเอาไปไอ้พวกเก็บค่าคุ้มครองนี่เยอะเหลือเกิน ประเดิมรอกูอย่างกับสัมภเวสีเนี่ยเหลือภูเดียวแล้วเนี่ยกูเนี่ย
ว้าว โอ้ยเออมามาหอย
เหลือแค่นี้มึงยังเอาอ่ะเอาเอาไป
thank you
ไม่แดกก็ได้วะ
แค่นั้นแหละ
ไปยัง ไปแล้วก็หวานเจี๊ยบมีมีเป็นถุงเลยกูเฮ้ยอะไรว้ายโอ้โหมึงแหกทั้งถุง
เนี่ยเนี่ย แวบ เออ ที่ปัดน้ำฝนมึงน่ารักเหลือเกินเดิมทีกูคิดว่าหางฮิปโป มองเห็นอยู่ใช่ไหมกระจกหลังมึงอะหุ้ย
โซนนี้เราไม่สนเราจะไปดูคนเล่นคอมแรงกันว่าเขานั้นเล่นเกมอะไร
โอ้โห
กลับไปดูที่บ้านไหมมึง เรียกแท็กซี่คันไหนก็ไม่มีใครจอดเลยฮะ
ฮะ
สงสัยจะกลัวเหรียญกล้าหาญกู
ดูดีๆนะเหรียญกล้าหาญหรือชามใส่ข้าวใหญ่ขนาดนั้น
รถกูไม่แรง
เฮ้ย
แต่เรื่องสาวๆกูแซงมึงแน่นอน
แหมมันน่ามันไส้จริงๆเลยหมอบี
นี่แหละมันเป็นแผนไม่ต้องแรงหรอกแซมสาวได้เยอะๆพอ
นี่นี่เพื่อนดูนี่นี่นี่
ดูเลยกินแล้วไปขับรถเล่นกัน
โอ้ยไม่เอาไม่ไปเหนื่อยแดดร้อน
เอา เอาใจยากว่ะ ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านเข้าสู่รถเมล์นะครับ
เออ
ที่ชื่อว่ารถเมล์เพราะว่าอีเมล์มันขับ
เปิดให้ชมวิวด้วย
หากผู้โดยสารท่านไหนนะครับประสงค์ที่จะลงก็โดดลงไปได้เลยประตูไม่ได้ล็อก
เอามันก็ก๊อกสิครับแบบคิดว่าเปิดให้ชมวิวริวสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
เออก็จริงอยู่ที่ขอให้เสิร์ฟน้ำเย็นแต่ไม่ได้ขอเย็นขนาดนี้แล้วนี่จะกินยังไงล่ะเนี่ย ก่อนออกรถดึงเบรกมือลงลงเอ้ยโอ้โหมันแข็งอะไรขนาดนั้น ได้มึงรอกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนูใจเย็นลูก รถคันข้างๆผมเนี่ยสงสัยจะเล่นเกมมาเยอะผมรู้ได้ยังไงเหรอ <laughs> กูดูดิ เก็บกลวยมาเต็มกระจังหน้าเลยไปสอยมาจากไหนมั่งวะนั่น สูงสุดสู่สามัญค่ะหวนคืนสู่วานอนแม่ก่อนจะแทงนี่มันก็ต้องมีการปั่นหัวคิวกันเกิดขึ้นก่อนนะครับฝนละปั่นปั่นปั่นจะก่อไฟย่างลูกสนุกเหรอลูก
ลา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 ช่วยมันคงเป็นโชคชะตาที่ทำให้เราได้มาเจอกัน
เนี่ยฮะ มึงอย่ามาทำเนียนเตรียมตัวไปโรงพักกับกูเลยมึง
เอา
กรีดยางรถยนต์ไม่ปลอดภัยมาขโมยมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทมโอ้ยมันปลุกเรา มันโดนใจโอ้ยมันฮึกเหิมเหลือเกินแบบนี้เขามีแรงเดินต่อทำงานวันนี้หน่อยโอ้ย ฮึกเหิมฮึกเหิมมันเมาอะไรมาหรือเปล่าวะนั่น มองซ้ายแลขวาแล้วลูกค้าก็ไม่มีเงียบกริบอย่างกับป่าช้าอย่างนี้มันต้องสร้างสถานการณ์เอ้ยขายดีจังเลยเว้ยขายดีขายดีมีแต่ลูกค้ามารับประทานแดกกันจนขยะบานเลยเว้ยร้านนี้สงสัยอร่อยนะอร่อยนี่ขยะเยอะๆนี่ กรุณาหลีกทางกรุณาหลีกทางเทคโนโลยีกรุณาหลีกทางด้วยครับนั่นมันฟุตบาทพ่อหนุ่มจะหลีกยังไงล่ะไม่หลีกกูตบเย้ย งานศิลปะชิ้นนี้ข้างหน้านะมันก็ดูดี แต่พอพลิกหันมาดูอีกข้างนี่ กล้วยทอดเอ้ย สาวดูอยู่เดี๋ยวพี่ต้องบูโชว์สักหน่อย อ๊ะ สองเด้งเลยแม่เอ้ย หากใครที่ชอบคลิปฮาๆอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับหากเวลาของทุกท่านยังเหลือก็สามารถไปรับชมคลิปอื่นของผมได้สำหรับวันนี้ขอฮึกเหิมต่อก่อนแหมมันฮึกเหิมจริงๆฮึกเหิมฮึกเหิม